เผยข้อมูล OnePlus Ace ห้า Series อาจเปิดตัวพฤษภาคมนี้ เตรียมใช้ชิป Dimensity เก้าพันสี่ร้อย อี เป็นรุ่นแรก จอมแม่นอย่าง Digital Station เผยว่า Ace ห้า Racing Edition จะเป็นรุ่นแรกของโลกที่ได้ใช้ชิป Dimensity เก้าพันสี่ร้อย อี ซึ่งชิปตัวนี้จะผลิตด้วยกระบวนการขนาด สี่ นาโนเมตรจาก ที เอส เอ็ม ซี และเป็นการอัปเกรดขึ้นมาจาก Dimensity เก้าพันสามร้อย Plus และแรงกว่า Snapdragon แปด Gen สาม ด้วยครับ โดย OnePlus Ace ห้า Racing Edition จะมาพร้อมกับ kernel การเล่นเกม Fengchi ของบริษัท ซึ่งรับประกันประสบการณ์การเล่นเกมที่ยอดเยี่ยม และชิปตัวนี้ได้วางตำแหน่งตัวเองเป็นคู่แข่งของ Snapdragon แปด เอส Gen สี่ โดยให้ประสิทธิภาพระดับเรือธงในราคาระดับกลาง ขณะที่ราคาคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ สองพัน หยวน หรือ เก้าพันสองร้อย บาทครับ ส่วนสเปคอื่นของรุ่นนี้จะได้หน้าจอแสดงผลแบบแบน โอ แอล อี ดี แอล ที พี เอส ขนาด หกจุดเจ็ดเจ็ด นิ้ว รองรับการสแกนนิ้วมือบนหน้าจอแบบ Optical กล้องหลังคู่ เลนส์หลักความละเอียดสูงสุด ห้าสิบ ล้านพิกเซล และกล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จได้ แปดสิบ วัตต์ นอกจากนี้ในรุ่น Ace ห้า Supreme Edition จะเป็นตัวท็อปกว่าที่ใช้ชิป Dimensity เก้าพันสี่ร้อย Plus ที่ผลิตบนกระบวนการระดับ สาม นาโนเมตรจาก ที เอส เอ็ม ซี ครับ โดยการเปิดตัวของ Ace ห้า Series เตรียมที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนพฤษภาคมนี้ครับ